เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับส่องคอมเมนต์แฟนบอลนะครับวันนี้ก็เป็นคอมเมนต์แฟนฟุตบอลเวียดนามเช่นเคยนะครับหลังจากที่พวกเขานะฮะได้เห็นผลการจับฉลากแบ่งกลุ่มนะครับในฟุตบอลรายการ AFC U17 ชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบสุดท้ายที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะฮะ พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างไปชมคลิปนี้กันได้เลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย JM Property ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยเรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property ซึ่งเราพร้อมอยู่กับ JM Property วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแถมได้เงินไปปิดหนี้หรือว่านำเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจก็ยังได้ครับรวมหนี้ผ่อนที่เดียวเพียงมีสลิปใบเดียวก็เป็นเจ้าของคอนโดได้แล้วนะครับท่านใดที่สนใจครับแอดไลน์ปรึกษาข้อมูลได้เลยนะครับที่ Line @jmproperty มีแอดนำหน้าด้วยนะครับจนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยนะครับรับรองว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ การจับฉลากแบ่งกลุ่มนะฮะการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่จะจัดแข่งในประเทศไทยเรานะครับโดยที่จะจัดขึ้นช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2523 นี้นะครับโดยที่จะจัดแข่งขันกัน 4 สนามนะครับได้แก่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะฮะ BG สเตเดียมแล้วก็ชลบุรีสเตเดียมสำหรับคนที่ขึ้นไปจับฉลากนะครับต้องบอกว่ามือหมานมากนะครับภาษาบ้านผมเนี่ยต้องบอกว่ามือหมานจริงๆฮะ ทีมที่เข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับมีทั้งหมด 16 ทีมนะครับแบ่งเป็น 4 โถนะครับเริ่มกันที่โถ 4 ก่อนครับมีสปป.ลาวนะครับอุซเบกิสถานจีนแล้วก็กาตาร์นะครับโถ 3 มีมาเลเวียดนามซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็อัฟกานิสถานโถ 2 มีอินเดียอิหร่านออสเตรเลียแล้วก็เยเมนแล้วก็โถ 1นะครับทีมชาติไทยเราเจ้าภาพนะฮะเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ทาจิกิสถานนะครับซึ่งผลการจับฉลากนะครับแบ่งกลุ่มออกมา พบว่ากลุ่ม A ครับเจ้าภาพไทยเราก็เป็นทีมวางอยู่แล้วนะสำหรับกลุ่ม A นะเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพนะครับทีมไทยเราก็อยู่ในกลุ่ม A นะครับมีเยเมนจากโถ 2 มาเลเซียโถ 3 แล้วก็สปป.ลาวโถ 4นะครับอยู่ในกลุ่ม A ก็ถือว่ามือหมานมากนะครับ มือหมานมากนะฮะอาเซียนอยู่ด้วยกันในกลุ่มนี้ถึง 3 ทีมเลยนะครับส่วนกลุ่ม B ครับมีเกาหลีนะครับ มีอิหร่านนะครับอัฟกานิสถานกาตาร์นะครับกลุ่ม C มีทาจิกิสถานออสเตรเลียนะครับซาอุดิอาระเบียแล้วก็จีนนะครับส่วนกลุ่ม D ญี่ปุ่นอินเดียนะฮะเวียดนามแล้วก็อุซเบกิสถานนะครับก็ต้องบอกว่าหนักเบาต่างกันพอสมควรนะครับหนักเบาต่างกันพอสมควรเมื่อแฟนบอลเวียดนามเขาได้เห็นผลการจับฉลากไปดูซิว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับไปลุยกันเลยฮะความคิดเห็นแรกครับ กลุ่ม A สมควรตายชะตาฟ้าลิขิตนะฮะ ฟ้าลิขิตอีกแล้วนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าตั้งแต่จบ U20 จนถึง U17 เจอทั้งญี่ปุ่นและอุซเบกิสถานจะชนะได้ยังไงเห็น U20 เวียดนามตกรอบแล้วเศร้าใจ นะฮะแล้วก็มีแฟนฟุตบอลเวียดนามมาตอบนะครับบอกว่าอยากไปบอลโลกต้องแข่งกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งเป็นประจำนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าแจกตั๋วให้ประเทศไทยเข้ารอบต่อไปทันที นะฮะความเห็นถัดไปครับบอกว่ามันเป็นโชคชะตาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าชัดๆนะฮะความเห็นถัดไปครับบอกว่านี่จับฉลากเหรอ <laughs> ความเห็นถัดไปครับบอกว่าเข้ารอบเจออิหร่านหรือเกาหลีก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราเข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับก็จะไปไขว้เจอกับกลุ่ม B นะครับซึ่งกลุ่ม B เนี่ย ตัวเต็งก็เป็นเกาหลีกับอิหร่านแหละใช่ไหม เป็นเกาหลีกับอิหร่านแหละซึ่งแฟนบอลคนนี้เขามองว่าถ้าเกิดว่าไทยไม่ว่าจะเข้าที่1หรือเข้าที่2ไปไขว้เจอเกาหลีหรือว่าอิหร่านก็น่าจะจบอยู่ดี ก็ว่ากันไปนะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าประเทศเจ้าภาพได้เปรียบอีกไม่นานซีเกมกัมพูชาจะพบกับลาวติมอร์และบรูไนส่วนเวียดนามที่ป้องกันแชมป์จะอยู่กลุ่มเดียวกับไทยอินโดนีเซียมาดูกันนะฮะ นะครับนี่เหมือนจะคาดการล่วงหน้านะครับซึ่ง ต้องบอกว่าสำหรับซีเกมเองนะเขาก็มี plan ที่จะ จับฉลากแบ่งกลุ่ม นะครับในช่วงวันที่5มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับก็รอลุ้นฮะว่าจะเป็นดังคำทำนายของเจ้าของโพสต์นี้หรือเปล่านะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า เวียดนามอยู่ในกลุ่มที่ยากมากโดนไทยแลนด์เล่นกลและนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าถ้าบอลเวียดนามอยากเติบโตอย่างแข็งแกร่งเจอทีมที่แข็งแกร่งก็ดีนะนี่ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าจะขอย้อนดูภาพจับฉลากอีกครั้งประเทศไทยนะฮะพร้อมกับอีโมจิขำนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าดี คุณต้องเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งเพื่อให้สามารถพัฒนาได้นี่ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าถ้าเวียดนาม U17 เจอทีมแบบนี้มีอนาคตไปเล่นบอลโลกแน่นะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยที่ได้รับรางวัลมือทองในการจับฉลาก นะครับพร้อมกับอีโมจิขำเช่นกันฮะ แล้วก็มีแฟนฟุตบอลมาตอบนะครับบอกว่า ฉันก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับคุณนะฮะ ความเห็นถัดไปครับไทยหายใจสะดวกเวียดนามหายใจไม่ออกนะ ต่างกันชัดเจนนะครับความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าไทยก็ตึงแล้วเจอลาวกับมาเลนะฮะแอบประชดนิดนึงนะฮะความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าเจ้าภาพ Group of Death นะฮะนี่ก็ประชดนะฮะความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าฟุตบอลสำหรับเยาวชนเซอร์ไพรส์มากมายรอชมไม่เป็นไรอยู่แล้วนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า เล่นดีไม่จำเป็นต้องมีโชคว้าวนะยิ่งได้เจอทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมากเท่าไหร่พวกเขาจะสะสมประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้นฉันเชื่อว่าสิ่งนี้จะสร้างความประหลาดใจความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า กลุ่ม A สมควรได้รับโทษประหารชีวิตนะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่ากลุ่มไทยแสนหวานนะฮะความคิดเห็นถัดไปครับให้ตายเถอะถ้าคุณดูกลุ่ม A กับประเทศเจ้าภาพคุณจะรู้ว่ามีความไม่ชอบมาพากลนะฮะความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าเวียดนามอยู่ใน Group of Death มันค่อนข้างยากสำหรับเราแต่เรา U17 เวียดนามจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มขออวยพรให้โค้ชและผู้เล่น U17 เวียดนามมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมั่นใจโชคดีและประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าเวียดนามอยู่ในกลุ่มโคตรแข็งเลยมีเพียงเจ้าบ้านเท่านั้นแหละที่ได้เปรียบนะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าเวียดนามเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้ยากเราอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งเกินไป นะครับท้อซะแล้วนะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ทำไมไม่เจอลาวเจอแต่ญี่ปุ่น ประเทศไทยแรงไปนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่ากลุ่มดีเวียดนามยากสุดเพราะทีมระดับเดียวกันผ่านเข้ารอบลึกๆได้ยากมากนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า หากคุณมีกัมพูชาในปีนี้อย่าลืมขอสล็อตจากเยเมนนะ นี่ก็ประชดนะจะได้รวมอาเซียนไปเลยนะจบๆไปนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า จับฉลากรอบชิงเอเชียจริงเหรอนึกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ้าภาพจับได้สวยจริงๆนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่ายืนยันจีนและเวียดนามจะเจอกันที่สนามบินเพราะ2ทีมนี้จะตกรอบเร็วๆนี้นะครับ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า มองกลุ่ม A และเจ้าภาพไทยกลิ่นตุตุนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับประเทศไทยงานเบาและแน่ใจว่าจะไปถึงรอบรองชนะเลิศนะฮะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับต้องบอกว่าโอ้ความคิดเห็นแฟนบอลถล่มทลายฮะ ถล่มทลายนะครับส่วนใหญ่ก็จะแซะจะแซวนี่แหละฮะก็จะคอมเมนต์คล้ายๆกันเนาะก็หยิบยกมาพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ